ผลดีกับพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวนะคือตอนเนี้ยธนาคารกรุงไทยจำกัดทำโปรโมชั่น
บางครั้งอาหารป่าหลายๆอย่างก็ต้องมาจากป่าอาจจะปลูกเองนะเห็ดต่างๆนะฮะใบไม้ใบอะไรเป็นต้นไปนะครับอันนี้เป็นโครงการที่ทางสมาคมร้านค้าเนี่ยเพราะว่าอาหารเนี่ยฮะสู่ร้านอาหารภัตตาคารต่างๆยำไข่มดแดงเนี่ยอร่อยนะฮะเหนือลองดูนะครับมันก็
มาลิ้มรสชาติของอาหารเมืองเหนือ ซึ่งมีทุกอย่างอย่างที่พิธีกรบอกใน season ของเชียงใหม่ แล้วเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วย แล้วก็จะดึงผู้คนมา สิ่งที่อุทยานจะได้ก็คือนักท่องเที่ยว
ขยะโอ้ยเต็มมีปัญหาเรื่องโอ้โหขนถ่ายกันแล้ว เป็นงานมหกรรมอาหารนะครับผม งานกินเหนือครั้งที่สามเนี่ยผมนะคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในงานต่อวันนี้สามถึงสี่พันคนจะมีเงินหมุนเวียนภายในจังหวัดเชียงใหม่เฉพาะงานนี้นะครับผมว่าต้องเป็นหลักหลักล้านกว่านะฮะหลักล้านนะครับทำให้ แม่ค้าพ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวแต่ เหมือนว่าเศรษฐกิจได้เดินได้นะครับเนาะและภายในงานเนี่ยได้ เปลี่ยนคือเปลี่ยนชื่อจากมหกรรมอาหารเนี่ยเป็นชื่อว่ากินเหนือเพื่อให้เข้ากับกิจกรรมของชาวเชียงใหม่ และก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ทุกประเภททุกร้านแบบนี้นะครับมากินเหนือทุกครั้งผมก็ได้กินอาหารอร่อยทุกครั้งผมว่าเชียงใหม่นี่สุดยอดแหละ นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรต่างๆที่ที่มาออกบูธแล้วก็
สามารถนะคะยกไม้ยกมือสอบถามทางด้านของผู้ร่วมแถลงข่าวกันได้ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติลาวันค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนะคะซึ่งท่านจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่วันนี้ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งภายในการจัดงานของเราทั้งหมดห้าท่านด้วยกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีกนะคะซึ่งกิจกรรมนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างรวมไปถึงนะคะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนั้นจะได้รับอะไรภายในงานเราคงจะได้มาร่วมพูดคุยกันด้านที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความประทับใจรวมไปถึงกิจกรรม
ทั้งหลายเนี่ยนะคะมา รวมไว้ในที่เดียวกันนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยท้องถิ่นนะคะหรือว่าจะเป็นอาหารที่ เรียกว่าเป็น organic food ที่คนกำลังนิยมในปัจจุบัน dining เป็น rooftop เป็นร้านอาหารที่เป็น street food แล้วก็มี